ปัญหาการล่วงละเมิด ถูกล่อลวง และการใช้ความรุนแรงกับเด็ก เป็นปัญหาเรื้อรังไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย ปัญหานี้กลับไม่ลดลงเลย จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขในแต่ละปี มีเด็กมากกว่า 10,000 คน เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยสาเหตุ ถูกกระทำด้วยความรุนแรง โดยเฉพาะความรุนแรงทางเพศ และจากข้อมูลของยูนิเซฟพบว่า 3 ใน 4 ของเด็กในช่วงอายุระหว่าง 1-14 ปี เคยถูกลงโทษทางร่างกายหรือจิตใจจากสมาชิกในครอบครัว โดยเด็ก 4.2 คนใน 100 คนเคยถูกลงโทษทางร่างกายในระดับรุนแรง เด็กโดยเฉลี่ย 52 คนถูกกระทำความรุนแรงทางเพศ ทางกาย หรือทางใจ ถูกทอดทิ้ง หรือถูกนำไปแสวงหาผลประโยชน์ มีเด็กที่ถูกกระทำในลักษณะเหล่านี้ประมาณ 2 คนต่อ 1 ชั่วโมง และจากสถิติ 16 ปีที่ผ่านมา ระหว่างปีพุทธศักราช 2547 จนถึง 2563 พบการใช้ความรุนแรงกับเด็ก และต้องนำเด็กส่งเข้าไปยังศูนย์พึ่งได้ โรงพยาบาลตำรวจ จำนวนกว่า 1,307 ราย อีกทั้งพบว่าความรุนแรงต่อเด็กยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลทั้งหมดนี้ยังไม่นับรวมจำนวนเด็กที่เข้าไม่ถึงการช่วยเหลือ หรือไม่กล้าขอความช่วยเหลือ ยิ่งสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 พบสถิติการใช้ความรุนแรงมากขึ้น สถิติในช่วงล็อกดาวน์ระลอกหนึ่ง เดือนมกราคมจนถึงมีนาคม ปี 2561 มีความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นกับเด็กและสตรี สูงถึง 83.6%
ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าบริบทของสังคมไทยเราเป็นสังคมที่รักความสงบเราไม่ชอบความขัดแย้งถ้ามีปัญหาอะไรเราเลือกที่จะออมชอมกันมากกว่าอันนี้มันก็มีทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนในตัวของมันเองเนาะด้วยวัฒนธรรมของคนไทยเป็นแบบนี้จุดอ่อนในเรื่องนี้ถ้าพูดในเทอมของการปกป้องเด็กมันมีเยอะถ้าเราใช้คิดว่าเรารักสงบเราอยากจะออมชอมแต่เด็กจะไม่ได้รับการปกป้องเพราะว่าเราเลือกที่จะออมชอมแล้วก็ปิดทุกอย่างไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลำบากมากสำหรับเด็กที่จะได้รับการช่วยเหลือถ้าเขาถูกรังแกหรือว่าได้รับความรุนแรงหรือการถูกล่วงละเมิดเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะการที่เราจะเป็นปากเป็นเสียงให้กับเด็กเนี่ยมันน่าจะเริ่มที่ตัวเราเองก่อนสิ่งแรกเลยคือเราจะต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องกับเด็กก็คือเราต้องมองว่าเด็กสำคัญจริงๆถ้าเราเห็นว่าเด็กสำคัญจริงๆเราเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมหรือที่มันจะเป็นประโยชน์ให้กับเด็กเราต้องเป็นคนที่พูดออกมาเพื่อเรียกร้องสิ่งเหล่านั้นให้กับเด็กถ้าคนไทยให้ความสำคัญกับเด็กก็จะต้องช่วยกันในการที่จะสร้างสังคมที่เป็นมิตรแล้วก็ปลอดภัยให้กับเด็กเรื่องที่สองนะคะคือเราจะต้องมีจิตสำนึกร่วมกันในสังคมเป็นจิตสำนึกของการเห็นประโยชน์ต่อส่วนรวมในสังคมถ้าเราพบว่าเด็กได้รับความเดือดร้อน เด็กถูกรังแกเด็กมีปัญหา เด็กถูกล่วงละเมิดเด็กถูกแสวงหาประโยชน์เหล่านี้เราต้องมองเลยว่ามันเป็นเรื่องของเราอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของบ้านนั้นครอบครัวนั้นอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเรามีมุมมองที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปช่วยแต่ถ้าเรามองว่าเด็กคือคนสำคัญถ้าเราเห็นอะไรที่มันไม่ดีไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กเราต้องช่วยกันเอาตัวเองเข้าไปช่วยเหลือเด็กไม่ใช่เรากลัวความเดือดร้อนที่จะวิ่งเข้ามาหาตัวเองเรากลัวเสียเวลาเรากลัวเหนื่อยเรากลัวหลายๆสิ่งหลายอย่างถ้ามีแต่ความกลัวแบบนี้เราไม่มีสำนึกต่อสังคมเด็กจะไม่ได้รับการช่วยเหลือด้านที่3เลยก็คือเรื่องของการมองประโยชน์สูงสุดของเด็กนะคะ ถ้าเราคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นอันดับแรกเนี่ยเด็กจะได้รับการช่วยเหลือทันเวลาแน่นอนเพราะส่วนใหญ่แล้วเวลามีปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยบางทีแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันหายไปเลยเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างไปโฟกัสกับผลประโยชน์ของผู้ใหญ่ จนละเลยเรื่องของประโยชน์ของเด็กที่ควรได้รับการคำนึงถึงก่อนเหล่านี้ค่ะถ้า เราเห็นความสำคัญในทั้ง3ข้อเนี่ยพี่เชื่อเลยว่าเด็กจะได้รับการปกป้องจากการที่เราเป็นคนที่จะลุกขึ้นมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับเด็กแล้วก็สร้างสังคมที่เป็นมิตร แล้วก็ปลอดภัยให้กับเด็กทั้งในครอบครัวที่จะมีความอบอุ่นมีความรักในการเลี้ยงดูด้วยความเข้าใจแล้วก็ คนในชุมชนในสังคมจะช่วยกันโอบอุ้มเขาแล้วก็ภาครัฐเองก็จะต้องมีนโยบายในการที่จะต้องเกื้อกูลแล้วก็พัฒนาเยาวชนของชาติเนี่ยให้เขาเป็นอนาคตที่มีคุณภาพที่แข็งแกร่งของชาติต่อไปค่ะ
Compassion เป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน และมีภารกิจหลักคือการพัฒนาเด็กแบบองค์รวม และการเป็นปากเป็นเสียงให้กับเด็ก มีนโยบายในการปกป้องคุ้มครองเด็ก ดังนั้นการจัดอบรมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคริสตจักร และผู้ทำงานเพื่อเด็กจึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการอบรมเรื่องการปกป้องเด็ก การอบรมเรื่องการใช้หลักสูตรพัฒนาเด็กแบบองค์รวม การอบรมการสร้างวินัยเชิงบวก และการอบรมการออกแบบกิจกรรมสำหรับวัยรุ่น และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเพื่อเด็ก
Compassion ประเทศไทยนะครับเรามีแผนงานในการฝึกอบรมให้กับคริสตจักรท้องถิ่นในเรื่องของการพัฒนาเด็กแบบองค์รวมนะครับเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของเขานะครับโดยการอบรมเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็น3ด้านหลักๆด้านแรกนะครับก็คือทำยังไงให้เรารู้จักเด็กทำยังไงให้เขาที่จะรู้จักว่าเด็กเป็นใครนะครับเด็กมีความต้องการอย่างไงมีพัฒนาการอย่างไรนะครับเพื่อเราจะได้ส่งเสริมพัฒนาการเขาให้ได้เป็นไปตามขั้นตอนส่วนด้านที่2เนี่ยเป็นเรื่องของความรักจะทำยังไงให้เด็กรู้จักความรักและก็ได้รับความรักโดยเฉพาะความรักที่ยิ่งใหญ่คือความรักที่มาจากพระเจ้าความรักที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ที่เขาจะรู้จักพระองค์แล้วก็ยอมรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ในด้านที่3นะครับก็คือเรื่องของการปกป้องนะครับจะทำยังไงที่เราจะปกป้องเด็กได้เราจะปกป้องพวกเขาให้ห่างไกลจากการถูกทารุณกรรมต่างๆและอีกด้านหนึ่งก็คือเราจะสอนเขาอย่างไรให้เขารู้จักป้องกันตัวเองนะครับในการพัฒนาทั้ง3ด้านเนี่ยทีมฝึกอบรมร่วมกับทีม Specialist ของ Compassion เนี่ยก็ได้จัดหลักสูตรนะครับมีทั้งการรวบรวมองค์ความรู้การปรับประยุกต์ความรู้ให้เข้ากับบริบทของคริสตจักรท้องถิ่นนะครับมันก็จะเป็นชุดวิชาอย่างเช่นจิตวิทยาเด็กพัฒนาการเด็กในด้านของจิตวิญญาณก็มีด้วยเช่นกันอย่างเช่นเรื่องของการสร้างสาวกในครอบครัวเรามีการพัฒนาเรื่องของคลังข้อมูลนะครับซึ่งก็คือพื้นที่ในการเก็บข้อมูลในการเก็บเครื่องมือหลักสูตรสื่อการสอนต่างๆนะครับแล้วก็อัปโหลดไว้ใน www.compassionts.com นะครับซึ่งคริสตจักรที่สนใจหรือผู้ที่ทำงานเด็กที่สนใจสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดและเอาไปใช้แล้วก็ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ
ปัจจุบันสังคมมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านวัตถุ มีการกระทำที่นำไปสู่ความเสื่อมทรามทางศีลธรรมและจริยธรรม ปัญหาเด็กถูกทอดทิ้ง ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ถูกทารุณกรรม การใช้คำพูดต่างๆที่ทำร้ายจิตใจเด็ก แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเราจะได้เห็นบ่อยมากขึ้นในข่าวหรือว่าในทางโซเชียลมีเดีย และเราที่ทำงานกับเด็กดูแลเด็กในหอพัก จึงจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อที่จะนำไปใช้เกี่ยวกับการทำงาน การเข้าอบรมกับ Compassion ในหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็ก ทำให้เรามีความรู้ มีความเข้าใจ แล้วก็เราสามารถดูแล แล้วก็เอาไปใช้กับเด็กได้อย่างเหมาะสมจริงๆ และเราได้นำการอบรมไปใช้กับเด็ก แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กด้วย เด็กคนหนึ่งถ้าเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็น คนที่ดีในสังคมนั้น ผู้ใหญ่ก็จะต้องปฏิบัติต่อเด็กอย่างเหมาะสม ให้ความสำคัญ ให้ความเคารพ ในสิทธิของเด็กมากยิ่งขึ้น โครงการของเราเคยจัดอบรมให้กับเด็กอายุ 7-11 ปีนะคะ เราจัดในหัวข้อ 335 ในการอบรมครั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กเขาเมื่อเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกทารุณกรรม หรือว่าเขาอยู่ในช่วงที่เขารู้สึกอึดอัด เขาก็มี 3 อย่างที่เขานำไปใช้ได้เลย อย่างที่ 1 นั้นก็คือเขาสามารถพูดคำว่าไม่ และอย่างที่ 2 เขาสามารถที่จะหนีออกจากสถานการณ์นั้น และอย่างที่ 3 เขาไปบอกให้กับผู้ใหญ่ที่เขาไว้ใจได้ ก็ในกรณีที่เพื่อนเขาถูกกระทำเนี่ย จากที่เราได้ทำเวิร์กช็อปกับเด็ก จำลองสถานการณ์นะคะ เด็กที่ถูกการอบรมหรือว่าเคยอบรมมาเนี่ยเขามีความมั่นใจแล้วก็มีทักษะมีความรู้ที่จะป้องกันตัวเองออกจากสถานการณ์ภัยอันตรายต่างๆได้ การอบรมกับ Compassion นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ การอบรมกับ Compassion เสร็จแล้วเนี่ย เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับเด็กโดยตรง แล้วก็ทำงานกับครอบครัวของเด็กด้วย เราสามารถที่จะนำความรู้ที่เราอบรมเนี่ยไปใช้กับเด็กได้จริงๆเลยค่ะ
ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 ข้อ 8-9 กล่าวว่า จงอ้าปากของเจ้าแทนคนใบ้เพื่อสิทธิของทุกคนที่ถูกทิ้งร้างอยู่ จงอ้าปากของเจ้าพิพากษาอย่างชอบธรรม รักษาสิทธิของคนจนและคนขัดสนให้คงอยู่ เมื่อเด็กและเยาวชนประสบปัญหา พวกเขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือ หรือแก้ปัญหาให้ตัวเองได้ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องช่วยเหลือทันทีที่เรารู้ สิ่งแรกที่เรานึกถึงคือ จะทำอย่างไรเพื่อให้เด็กปลอดภัยเร็วที่สุด ช่วยเด็กออกจากปัญหานั้นให้เร็วที่สุด ด้วยเหตุนี้หน้าที่ในการดูแลปกป้องคุ้มครอง และเป็นปากเป็นเสียงให้กับเด็ก จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคน เพราะเด็กทุกคนควรรู้สึกถึงการมีตัวตน ได้รับความรัก และการปกป้องคุ้มครอง สวัสดีครับ